ตามด้วยหลวงพ่อสมปองของเรานะครับ ก็ออกรับบิณฑบาตอยู่นะครับญาติธรรมที่ เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับเพิ่งเดินทางมาถึง ก็ยังใส่บาตรได้ทันนะครับ
ระเบิดปิงปอง กระจกแตก
ตอนนี้ รถด้านในต้องพยายามอย่าเพิ่งให้เข้านะครับ เพราะว่าตอนนี้
ครับครับ เพราะว่าบ่ตรงนี้บ่มีหมองแทรกเลยแน่น
พ่อแม่ครูอาจารย์กำลังออกรับบิณฑบาตนะครับ
ตัดหญ้าไปตัดหญ้าไประเบิดปิงปอง
เดี๋ยวจะไปสวนกับท่านอยู่นะฮะ
ตัดหญ้าไป กระจกเงี้ยนโอ้แตกมุดมัดอ่ะ แล้วจะฟ้องมาเพียง กูตัดหญ้านี่ล้มนี่ถือแค่งานแต่ หรือทำไมผมแค่ผมอย่างเลย
ครับครับ
ค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดินไม่ต้องรีบลูก
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจ้ะ
หันหน้าไปเลย
จอดอยู่หนาเลยจอดอยู่หนาเลยจอดอยู่หมอง
ดูรถด้วยนะครับดูรถด้วยนะครับ
เบิ่งรถด้วยนะ ปกติลงมาประเทศมันต้องสี่ภาษามันต้องม่อน
ใจเย็น
ดูแอนเดอร์ โอ้ สุดยอดหลายภาษาที่อยู่